สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้คือยูเทิร์นพื้นราบหน้าปั๊มคานเทคเขาตะนกนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยศูนย์ลงทุเรียนเกาฟงเสรีไทยคุณแดง ศูนย์ลงทุเรียนส่งออกทั้งหมดต้องมาใช้ยูเทิร์นตรงนี้นะครับ รถตู้คอนเทนเนอร์ก็มาใช้ตรงนี้ จราจรก็ติดขัดนะครับ ถ้าจะให้สะดวกก็ต้องเปลี่ยนเป็นขยายนะครับ ขยายเป็นยูเทิร์นแบบนี้ ขยายยูเทิร์นเก่าให้มีคุณสมบัติอยู่ได้ตลอดเวลา แต่ไม่ต้องไม่ต้องเอาดินมากองตรงนี้ก็ได้นะครับทำแบบนี้ เพิ่มเลนเพิ่มเลนสองข้างเนี่ย อีกข้างละสองเลนแบบนี้นะครับเนี่ยเพิ่มเลนสองข้าง ไอเลนเก่า เลนเก่าเนี่ยก็เอาไว้ยูเทิร์นอย่างเงี้ยจะแก้รถติดได้ผลนะครับ เพราะตอนเนี้ย ปัญหารถติดเนี่ย มาอยู่ที่ลงขายทุเรียนส่งออกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถมันจะมามากทั้งคอนเทนเนอร์ทั้งรถที่บรรทุกทุเรียนมาส่งอะ การแก้ปัญหารถติดที่จันทบุรีเนี่ย ถ้าตรงหน้า อบจสามแยกคลองทรายก็ใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าตัวหนึ่งนะครับ ใช้ยูเทิร์นยกระดับตรงไทยวัสดุอ่ะ คนจะเข้าจันทร์ก็เข้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบท่าจุ้ย แล้วคนจะคนจะกลับรถอีกทางหนึ่งก็มากลับตรงนี้นะครับเนี่ยมากลับตรงยูเทิร์นตัวนี้ตรงหน้าปั๊มคานเทค ตรงนี้ก็จะแก้ปัญหารถติดได้หมดนะครับรถติดสามแยกคลองทรายเนินสูงถ้าเนินสูงตรงนี้ พอทำเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้ารถที่เนินสูงติดก็ติดไฟแดงอัจฉริยะก็มาใช้ยูเทิร์นตรงนี้เข้าเข้าตลาดแต่ตอนนี้เนินสูงรถไม่ติดแล้วนะครับสมัยโบราณนี่เนินสูงรถติดมากแต่ตอนนี้ เขารถบรรทุกทุเรียนเขามาขายตรงศูนย์ลงส่งออกเกาฟงเสรีไทยแล้วเนินสูงก็มีแต่มอเตอร์ไซค์วิ่งจับทุเรียนซื้อทุเรียนไม่มีใครเอารถทุเรียนไปจอดขายเลยแม้แต่คันเดียวนะครับสามปีมาแล้วเป็นแบบเนี้ย อ่า ฉะนั้นการแก้ปัญหารถติดเนี่ย ทำยูเทิร์น แบบแปดเลนแบบเนี้ย ขยายยูเทิร์นตัวเก่าให้กว้างขึ้นให้ให้รถคอนเทนเนอร์ให้รถส่งทุเรียนมาสะดวก ปัญหา รถติดก็จะหมดไปนะครับ ถ้า ถ้าทำแบบอื่น มันแก้ปัญหารถติดไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นเหตุมันเปลี่ยนนะสมัยก่อนที่เขาจะทำอุโมงค์เนี่ยเป็นเพราะว่ารถชาวสวนมาขายมาจอดขายบนถนนสุขุมวิทเป็นพันๆหมื่นๆคันน่ะ เขาก็ไม่มีทางไล่ไล่ไม่ไปเขาจึงจะทำทำอุโมงค์ลอดแต่ตอนนี้ไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ ขยายยูเทิร์นตัวนี้ให้ให้รถมายูเทิร์นตัวนี้เข้าศูนย์ลงทุเรียนได้หมดเลยนะครับทางฝั่งศูนย์ทุเรียนส่งออกอะมามายูเทิร์นมาใช้ยูเทิร์นตรงนี้ก็สะดวก ไม่มีติดเลยนะครับ อีอีทางทางท่าจุ้ยก็ไปใช้ยูเทิร์นทางลอดท่าจุ้ยนะครับ ยูเทิร์นทางลอดท่าจุ้ยต่อไปเขาก็มาขยายให้รถตู้คอนเทนเนอร์ยูได้ รถตู้คอนเทนเนอร์ที่กลับจากหนองคายมาแปะมาปากแซงเขาระยาก็ไปยูเทิร์นทางลอดท่าจุ้ยสี่ห้าร้อยคันอยู่ได้ทั้งวันไม่มีติดครับเพราะว่ามันมันคนละชั้นกันมันลอดข้างล่าง ยูเทิร์นทางลอดท่าจุ้ยก็จะใช้ได้แล้วนะครับ ถ้ามาจากแหลมฉบังก็มาใช้ยูเทิร์นตรงนี้หรือว่าไปใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าหน้าอบจก็ได้ เพราะรถคอนเทนเนอร์เนี่ยเขาไม่กลัวไกลอ่ะสองโลสามโลเนี่ยเขาวิ่งไปยูได้ไม่ต้องคอย เพราะว่าถ้า รถมันยาวอ่ะถ้าคอยจะยูเทิร์นธรรมดาพื้นราบแบบเก่าอ่ะมันติดนะนาน เอ่อ มันมันไม่สะดวกเพราะตัวมันยาวไงรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ปีหนึ่งมัน วันหนึ่งตอนหน้าทุเรียนออกเนี่ย วันละห้าร้อยเที่ยวนะครับรถอีคอนเทนเนอร์มาทุกทุเรียนน่ะ อลองดูใน เฟซบุ๊กได้นะครับมีคนเขาบอกว่าวันนี้สี่ร้อยเที่ยววันนี้ห้าร้อยเที่ยว เขาต้องมาใช้ยูเทิร์นไอ้ไอ้แคบๆแบบเนี้ย ฉะนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้ากับให้ไปใช้ทางลอดท่าจุ้ยสองแห่ง หรือว่ามาใช้แบบนี้ก็ได้อย่างนี้เขาก็อยู่สะดวกปัญหารถติดจะหมดไปเลยแก้ได้ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ